เอาละครับผมกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมในช่องมันต้องเติม V หนึ่ง นะครับนะ วันนี้ก็อยู่กันที่สล็อต PG นะครับผมพามาจัดเกม Ganesha Fortune นะทุกคนหรือว่าเกมโชคลาภแห่งคเนศนะครับผม ก็อยู่กันที่เว็บไซต์ของ ดี ดี เก้าเก้า นะทุกคน อ่ะโอเคมาลุยกันเลยนะครับผม เว็บนี้เขาว่าเล่นเข้าดีนะทุกคนเลยมาลองสักหน่อยนะครับนะ ก็มาเล่นเป็นครั้งแรกเลยนะครับผม อ่ะมาถึงผมซื้อ เจ็ดพันห้าร้อย เลยแล้วกันทุกคนไปครับ จะเป็นยังไงก็มาดูกันเลยนะครับนะ มาถึงใส่หนักเลยนะครับผมบอกเลย อ่ะช็อตแรกว่าไงโอ้โหไม่มาครับผม อ่ะยังไม่มานะครับนะอะไรครับเนี่ยซื้อ เจ็ดพันห้าร้อย นะเว้ยเฮ้ย เกินไป เออมาแล้วครับผม โอเคสองร้อยเจ็ดสิบเอามีคูณด้วยยังไง เออหนึ่งร้อยแปดสิบได้อยู่ โอเคหกสิบบาทยังมาอยู่นะครับนะ อ่ะโอเคก็ได้มาห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผม เออวายมาแปดร้อยห้าสิบห้าคูณสามโอเค เออหนึ่งร้อยแปดสิบสวยครับ ซื้อ เจ็ดพันห้าร้อย นะเว้ยเพื่อน ขอหนักกว่านี้หน่อยได้หรือเปล่า เออวายมาสวยครับผมห้าร้อยสี่สิบจัดไปครับ เออสองร้อยสี่สิบเอาคูณมาแล้วยังไง โอเค พันสองร้อยครับผมได้อยู่เอาสิบมาต่อไหมโอเคคิวมา เออดอกไม้มาเอามีคูณด้วยยังไงช็อตนี้ โอเครางวัลก้อนโตไปดิครับ สองพันสองร้อยแปดสิบ บาทโอเค แต่ว่าซื้อ เจ็ดพันห้าร้อย นะสิทุกคนโอเคสามร้อยสามสิบได้อยู่ ขอตัวแพงมาหน่อยดิเพื่อน สุดท้ายว่าไง เออวายมาเต็มจอครับผมช็อตนี้ ยังไงต่อโอเคไม่มีต่อทุกคนก็ขาดทุนไป อ่านิดหน่อยครับผม ได้มาทั้งหมด ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ อ่าลองเดี๋ยวลดเบ็ดดูแล้วกันทุกคน เป็นเว็บไซต์ของ ดี ดี เก้าเก้า นะครับผมก็ลิงก์เว็บอยู่ที่ใต้คลิปแล้วก็คอมเมนต์เลยนะครับนะ โอ้โหไม่เข้าเลยทุกคนอันนี้ งานยาวบอกเลย เออไหลไปครับผมเอามีคูณด้วยยังไงโอเค เออเก้าร้อยเก้าสิบได้อยู่ โอเครางวัลก้อนโตไปดิครับได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะทุกคน ลุยต่อนะครับนะ โอเคสามร้อยหกสิบเต็มเครื่องครับผม โอเคสามสิบบาทเอาคูณมาแล้วยังไง เออห้าร้อยสี่สิบสวยครับเอาคูณสามมาแล้วยังไงช็อตนี้ เออหนึ่งพันแปดสิบบาทได้อยู่เอาคูณมาต่อยังไงช็อตนี้ โอ้โหไม่มีต่อครับผม ได้มา สองพัน นะครับนะ สองพันสิบ บาทครับผม โอเค ผมว่าตอนนี้น่าจะได้พอได้ทุนคืนอยู่มั้ง น่าจะพอได้อยู่นะครับผม โอเค หนึ่งร้อยยี่สิบ ยังไงต่อ อ่า ก็ยังไม่ได้ทุนคืนนะครับผม ขาดทุนประมาณ สองร้อยสามร้อย นะครับนะ ประมาณนี้ครับผม อ่า ซื้อ เจ็ดพันห้าร้อย ต่อเลยทุกคน ก็เดี๋ยวฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผม มีแจกรางวัลทุกสัปดาห์เลยนะครับนะ คือเกมนี้ผมเคยได้แสนอยู่นะทุกคน อะไรก็เป็นไปได้นะครับผมจริง ถ้ามันเข้ามันก็เข้านะเกมเนี้ย เออ หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้อยู่ ขอหนักๆหน่อยดิเพื่อน ตัวแพงมาหน่อยมา โอ้โห ไม่มาเลยอะทุกคน เกินไป งบประมาณ สองหมื่นเก้าพัน นะทุกคน มาดูกันว่าเราจะจบคลิปที่เท่าไหร่นะครับ เออ สามสิบบาท เออ เก้าสิบ อ่ะมีคูณสอง โอเค อ่า หกร้อยหกสิบบาททุกคนช็อตนี้ อ่ะ มีคูณมาต่อหรือเปล่าเพื่อนยังไง โอ้โห ไม่มีต่อนะทุกคน ก็คือซื้อ เจ็ดพันห้าร้อย ได้ หนึ่งพัน อะไรกันครับนี่ อ่ะ ไปกันต่อนะครับผม ไม่ยอมนะครับนะ ซื้อกันต่อเลยนะครับผม อ่ะ มาดูกันว่าจะเป็นจังไดนะครับ มาหน่อยเพื่อนมาหน่อย โอเค สวย โอเค เอามีคูณเยอะนะ เออ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ คูณสิบแปด โอ้โห สองหมื่นเก้าพัน นั่นไง เห็นไหมทุกคน เออ มาแล้วครับผม โอเค ผมบอกแล้วถ้ามันเข้ามันก็เข้าเยอะนะทุกคน เออ รางวัลก้อนโตไปดิครับ สามหมื่นเก้าร้อยสามสิบ รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์นะครับผม จัดไปครับผม เป็นสล็อตค่าย พี จี นะครับ หน้าเว็บไซต์ของ ดี ดี เก้าเก้า นะครับผม เออ เว็บนี้แตกจริงสมคำล่ำลือทุกคน แหม อุตส่าห์มาลองนะครับผม เออ อุ๊ย มีคูณด้วยยังไงช็อตนี้ เจ็ดร้อยแปดสิบ คูณสิบสอง เออ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ยังมาอยู่นะครับผม เอ้ย จัดไปดีครับ รางวัลเมกาไปดี สามพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับผม ซื้อ เจ็ดพันห้าร้อย เท่านั้นทุกคน ทุนละมา สองหมื่นเก้าพัน นะครับผม ตอนนี้เป็น สี่หมื่นแปดพัน แล้วนะครับนะ โอ้โห เอาคูณมาแล้วยังไงต่อ ช็อตนี้ โอ้โห ไม่เข้านะครับผม โอเค ไม่เป็นไร ห้าหมื่น มีให้เห็นหรือเปล่า โอ้โห ห้าหมื่น น่าจะมีให้เห็นแหละทุกคน เออ เอามีคูณยังไงช็อตนี้ อ่า สามร้อยหกสิบ บาทครับผม โอเค ยังมาอยู่ เอาคูณมาแล้วยังไง เออ สองพันสี่ร้อยหกสิบ สวย ห้าหมื่นสองพัน แล้วทุกคนตอนนี้ อ่า สามพันสี่ร้อยห้า อ่ะโอเคช่ำๆทุกคนบอกแล้ว ถ้ามันเข้ามันก็เข้าเยอะนะ ได้มาทั้งหมด สามหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบห้า นะทุกคน เป็นเว็บไซต์ของ ดี ดี เก้าเก้า นะครับผมก็ลิงก์เว็บอยู่ที่ใต้คลิปแล้วก็คอมเมนต์เลยนะครับนะก็จิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับผมก็โปรโมชั่นค่อนข้างเยอะทุกคน ก็ที่ผมดูฝากถอนก็ค่อนข้างรวดเร็วนะครับนะ จะได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวรอบหน้าต้องมาซ้ำใหม่สักหน่อยทุกคนจบที่ ห้าหมื่นสองพัน ช่ำๆนะครับนะ กำไรเน้นๆนะครับผมบอกเลย เป็นสล็อตค่าย พี จี นะทุกคน อ่ะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ มีเงินไปสาวแล้วนะครับนะเออ